สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ KTPperformance กันแล้วนะครับ วันนี้มีเจ้าสุดหล่อคันหนึ่งเข้ามานะครับ ก็เป็น Civic FE นั่นเองนะครับ คือลูกค้าเนี่ยมีโจทย์มาอยากได้เบรกที่มันเหมือน เอฟ แอล นะครับ ก็แน่นอนครับต้องเป็นเบรก เอฟ แอล ห้า นั่นเองนะอ่าซึ่งสเปครายละเอียดดำนี้นะครับ ก็คือเบรก เอฟ แอล ห้า เนี่ยจะเป็นเบรก สี่ pot นะครับ คู่หน้าแล้วก็เป็นโลโก้แบบสกรีนนะครับ ปั๊มสีแดง ส่วนจานเนี่ยก็จับคู่กับจานขนาด สามห้าห้า นั่นเองนะครับ ลายจานเป็นลายจาน Type สาม หมุดแบบ H-Bobbin ฮับกลาง CNC นะครับ นี่เป็นงานของทางร้านเราเองนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ขาก็เป็นอลูมิเนียม CNC อลอยครับ สลักตรงรุ่นครับอ่าแล้วก็เพิ่มเติมครับลูกค้าเนี่ยอยากให้ type เนี่ยมันเหมือนกับ เอฟ แอล ห้า นั่นเองก็คือก็ต้องทำตัวเบรกหลังนะครับ เป็นสีแดงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ของตัว เอฟ แอล ห้า เลยแน่นอน และสายเบรกใช้เป็นของ Hel สายถักคุณภาพสูงครับ แล้วก็น้ำมันเบรกที่เราใช้ไล่เนี่ยก็เป็นเอ่อ f o r o d o สี่ นั่นเองนะครับ นี่ ก็ถ้าชุดเบรกเนี่ยจะไปติดตั้งอยู่ในตัว FE แล้วจะหล่อขนาดไหน เดี๋ยวเรารอมารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ